สวัสดีจ้า มื้อนี้เอาความน่ารักของน้องข้าวใหม่มาฝากจ้า นี่ได้ 2 อาทิตย์กว่าแล้วจ้า นี่ วันนี้เอาน้องข้าวใหม่มาสวัสดีตอนเช้าๆ นี่พระอาทิตย์กำลังขึ้นพี่น้องจ้า พระอาทิตย์กำลังขึ้น กะแมลงดูดเลือดมันหลายเนาะจ้ะเนาะ แซวเหลือกไล่เหลือกไล่หยังกัน นอนยังไม่ตื่นกันเลย นอนยังบ่ตื่นจ้ะ นอนยังบ่ตื่น แต่เอาน้องข้าวใหม่มาฝากก่อนจ้า สมาชิกใหม่ในคอก พ่อเป็นบราหมัน โอ้ย เบิ่งหูสุดยอดเลยพี่น้อง หุ่นนี่ โครงสร้างใหญ่ ลูกสาวจ้า ลูกสาว เอาลูกสาวมาฝากจ้ะพี่น้อง ขี้ดื้อน้อย เอาไว้ข้างนอกบ่ได้จ้ะ มุ่นคอกกระโดดออกมาก็เลย เอามาไว้ในคอกใหญ่ร่วมกับพี่ๆ เนาะจ้ะเนาะ นอนบ่ทันตื่นกันเลยจ้า มื้อนี้ เอาน้องข้าวใหม่มาสวัสดีตอนเช้าจ้า อีเว อีเวมานี่ ใหม่ใหม่มานี่ลูก ข้าวใหม่มานี่ ข้าวใหม่มานี่ โอ้ย พี่น้อง หุ่น แข้งขาใหญ่ขนาด ใส่ได้ ใส่ได้จ้า พ่อนี่ผสมหลอด เป็นวัวผสมหลอดเนาะจ้ะ แต่ว่าเพิ่นด่างได้แม่ พุ่นแม่เพิ่น เห็นด่างๆ บ่จ้ะ ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ วัวในคอกบ่ซีเรียสจ้ะ จ้ะ คลิปนี้ก็หวัดดีจ้า เนาะ นอนให้เบิ่งละพี่น้อง